เอาเอาผู้บ่าวมึงโทรมา
เดี๋ยววะ
มาเค้ก
ฮัลโหล ว่าไหนเค้ก
เออ เติมเงินให้แหน่
จักบาท
พันหนึ่ง
บ่ว่างแหมกินขนมอยู่กับหมู่
เจ้าของบ่ฮักเขาบ่
ก็ฮักอยู่เดี๋ยวไปเติมให้ก็ได้ เติมเงินมันกันเด้อ
ไปยังไหนแล้วนั้น
ก็ลดแหละลงลง
เอาเอาเอาบอกเออ
โอ้ยเนาะ
อย่าลืมกุญแจรถไหน
เอาเอาเอา ไปถั่ว เอาเยอะ
มา
โอ้ย
ฮัลโหล เจ้าของ อยู่ไสครับ ครับผม อยู่หม้องเก่าเนาะ ครับ เดี๋ยวไปรับเด้อ
แต่มันขวางทางอีอันนี้ เอายังนี่อยู่บ่
เออ
เอาปิดทำไม
เอา ถูกได้ กูจะไปน้ำมันดีปะวะ ไปบ่ไป ไปดีกว่า
ก็เจ็บละเนาะในเมื่อที่อ้ายบอกลา กี่หยดน้ำตามันจังสิจางหายไป
เป็นอีหยัง ผู้ใดเฮ็ดหยังมึง
คนเด้อบ่แม่นควายก็เสียใจ
กูสิเอาคอด ไปนำมัน
อีหลี
ไผ สิไปนำไผ
ก็เจ็บสำใดที่อ้ายพาเขาเข้
เคกไอ้เหี้ยนั่นล่ะ
เอามันเอากันมาติ
ามา มาบอกน้องว่าให้ลืมเรื่องราวที่
กับมันแก่กันมา
กูก็เห็นบักเคกับอีนั่นมัน
มี ลืมซะเด้อคนดี
จูจีกันอยู่ใต้ต้นไม้กูเห็นหลายเทื่อแล้วล่ะ
อย่ามีเรื่องคาคา
มึงก็ควรจะมาบอกกู
อ้ายทิมน้องไว้กลางทาง
กูบ่อยากให้มึงเจ็บ
นายกูไม่เห็นมันแก่กันไปเองสิ
ทิมนางให้นางร้องไห้ ทิมนางให้นางเสียใจ ทิมไว้คนเดียวตรงนี
ว่ากูหักก็ได้
้
บักเสียซีดบักหักอย่างมึงเมียงกี่เฮ็ดจังสี่นี่
กี่หยดน้ำตาจึงจะไหล เมื่ออ้ายเข้ามาย้ำ
หาไม่โลดมึงบ่เอาดอกผู้ชายส่ำนั้นน่ะ
กูจะเอานะ
ความรักที่มี
มึงสิเอาเฮ็ดหยัง
ก็กูอยากได้เลยแหละของกูของกูของกูนะเอามามามา
ต่อจากนี้คงต้องทำใจ
บักแก มันเป็นตาย้านแท้
อีแขวสีเขียวเป็นผู้ใด
โอ๊ย เขาอยู่ด้วยกันถึงขนาดเนี้ย ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเขาเป็นอะไรกันอะ
ก็เจ็บอยู่เด้ที่อ้ายไปมี
เค้ก
ไหมเจ็บปวดหัวใจน้ำตาไหลพัง
เค้ก บักฮามึง
โอ้
ยาว
ฮะ
ถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมา
อีห่าเขียวเขียวมันมาอย่างนั้น เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเห็น
ให้ได้ดีกับเขาโลดพี่
เขามีหยังสิให้แหน่
เราอะ
สัญญาที่มีให้ลืมมันซา
เอ้า ก็ให้ตั่วสิให้ผู้ใดให้หมาอยู่บ่
ไอ้ไม่ใช่น้อง
สิวแสบดากแท้
เสียน้ำตา
สิล่ะแสบดากยาวดีเดะ
อายฉีกใจ นะ อายทิมน้องไว้กลางทางทิมนางให้นางห้อง
เบิ่งเบิ่งมันเห็นมันขำมันเป็นจะซักแท้
โอ้ไปสาย
ทิมนางให้นางเสียใจ
นับก่อนมันไปนะแล่นโลดมึงน่ะ
ทิมไว้คนเดียวตรงนี้กี่หยดน้ำตาจะหยุดไหล เมื่ออายเข้ามาย่ำยี ความรักที่มี ต่อจากนี้คงต้องทำใจอายทิมน้องไว้กลางทางทิมนางให้นางห้องไห้ ทิมนางให้นางเสียใจ ทิมไว้คนเดียวตรงนี้ กี่หยดน้ำตาจะหยุดไหล เมื่ออายเข้ามาย่ำยี ความรักที่มี ต่อจากนี้คงต้องทำใจ อายทิมน้องไว้กลางทาง
โอ้มันเป็นหยังมึงเห็นกู
ทิมนางให้นางห้องไห้
สิ บอกแกมันเดียมกู
ทิมนางให้นางเสียใจ
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันไปกับพี่เอ้ย
ทิมไว้ คนเดียวตรงนี้ กี่หยดน้ำตาจะหยุดไหล
มันไปกับวันหนึ่ง
เมื่ออายเข้ามา
ไปหาอยู่บ้านพอปะ
ย่ำย
อายคน
ี ความรักที่มี ต่อจากนี้คงต้องทำใจ